ตอนนี้เราก็จะมาพักกินข้าวกันนะคะทุกคน พักกินข้าวกันนะคะ เมื่อกี้ไปสำรวจห้องน้ำมา ห้องน้ำก็เป็นหินนะคะทุกคน ชั้นบน นี่นะคะ
โอ้โห ไม่อะไรแต่กะเพราหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่เฌอแตมจะมาไปกินข้าวผัดค่ะ นี่ กินแล้วนะคะ อร่อยเยี่ยมเลยค่ะ อร่อย เดี๋ยวเดินนิดเดียว
อ้ำก่อนค่ะ อ้า
อร่อยมาก
พี่เอาหมูไหมลูก
เอาค่ะ
พี่เฌอแตมชอบกินหมูนะคะ
เย้
กินคะน้าด้วยนะ
กินคะน้าโชว์ด้วยนะ
อยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินโปโปโป เราที่วิเคราะห์เลย
ทำไมตรงนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะทุกคน มันลึกลับดูเหมือนหนังฆาตกรรมฆาตกรซ่อนเงื่อนอ่ะ
สุดได้หมดเลย
ไปเดินค่ะ
อยากกินไข่พะโล้
ต้นไทรใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใช่ต้นไทรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
นี่ค่ะทุกคนจะไปเดินอะไรออกไปนะ ได้ใหญ่เอาไว้ แล้วไปนะ
อยากกิน มันเป็นฐานฝึก เหมือนฐานฝึก อุ้ยมีทางลงไปด้วยอ่ะทุกคนดูสิคะ ทางลงไปเป็นป่า
ไปแล้ว
อุ้ยแม่รู้แล้วพี่เฌอ มันเป็นเหมือนศูนย์ฝึกของเขาอะค่ะเนี่ย พอเราเดินขึ้นบันไดตรงเนี้ยมันจะมี ลวดสลิงตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะโหนลงไปตาม ใช่แล้ว
มันอยู่ได้ไหม
ไปเดินลูก
ไปนะ จะนั่งไปนะ
โอ้แน่นหนาถาวรมากค่ะ เป็นที่ฝึกของสตาฟนะคะทุกคน ขึ้นบันไดตรงจะมีลวดสลิงโหนลงมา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 ค่ะอุ้ยเสียวจังเลย
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุด พักทานอาหารกันนะคะ เขาจะมีร้านอาหารมาเปิดใหม่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ ไปแล้วเด็กๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไม่มีแดดนะคะ อากาศ ครึ้มมากค่ะทุกคน อากาศมืดๆดูครึ้ม ดูมืดครึ้ม ดูแบบฟ้าสลัวสลัวนะคะ พอแล้วค่ะ มันมีทางเข้าไปอยู่แต่ไม่กล้า พ่อบอกว่าให้แม่ขึ้นไป ไม่ขึ้นค่ะกลัว
เราจะพาเพื่อนๆมา เข้าวันเดอร์แลนด์นะคะ <laughs>
ป้าวะ อ๋อ แล้วหนูได้ยิน พี่บอกว่า หนูจะจำไหม อ๋อ จะบี้ว่า แม่จ๋ามาเร็วแม่ แม่หา
ลิงนอลิงรักกันค่ะ ไหนแพนด้า อันนี้อะไรเนี่ย แพนด้าแดงค่ะ แพนด้าแดง แพนด้าแดงกำลังกินอาหารสิ
แม่จ๋าบอกว่าไปอยู่กับแอลว่าไม่ไปอยู่กับแอล
ไปอยู่กับแอลไหมอ่ะ
ไปอยู่กับแอลไหม เขาให้อาหารนี่นะ
อยู่กับแอล
เขาบอกว่าไม่อะแม่เขาอยากไปหาแม่
เหรอ
แล้วนะ ไม่ดูแล ที่ไหน
ดูดิเขามาทักทายเราด้วย
น้ำ เข้าไปห้องปะเบบี้เบบี้อยู่นี่ เข้าไป
เวลาเห็นคนออกมาทักทายเลยอ่ะ ขออาหารหรือเปล่า
ไม่เป็นไง เดี๋ยวพี่ดูแลไป
นาคเล็ก
เดี๋ยวหนูแล้วค่ะ อยู่ดี ฮิปโปยักษ์ อุ้ย แม่
อืม
ฮิปโปมันหิวแม่แปลกไหมฮิปโปอ่ะ
นอนสบายใจเลยอ่ะ
ไม่ฮิปโปอ่ะ หนูอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นปลาอีกตัวหนึ่งอ่ะมันโดนกินเข้าไป ปลาตัวใหญ่
นอนสบายใจเลยนะจ๊ะ ไปทางนี้กันลูกมา เดี๋ยวจะพาไปดูสมเสร็จ
ไปดูกันค่ะว่า
ไปดูสมเสร็จตัวใหญ่สองตัว
ทำไมมันตกตัวไป ไปดูก็ไปดูไป
ทางนี้ค่ะ
โอ้ยบอก ไม่บอกเนี่ย ไม่บอก
วันนี้รถค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
พี่โอมาทางนี้เหรอ
รถค่อนข้างจะเยอะนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสมเสร็จกันนะคะ จริงๆจะบอกว่าสวนสัตว์เนี่ย จะมีโซนที่เขานั่งรถเที่ยวนะคะ แต่โซนนั้นน่ะไปบ่อยแล้ว เดี๋ยวมาโซนนี้บ้างนะคะ เต่ายักษ์ ใหญ่มาก
ทำไมฝนตกเนี่ย ฝนเลยเม็ด หอมค่ะ มีลูกเต่า
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย เลียปากนะเลียปากเนาะ โอ้ยงั้นเหรอ มาแล้วมาแล้ว
จ้องหน้าเราเหรอหิวเราแน่ๆเลย มาแล้วหนึ่ง มาแม่จะพาไปดูตรงนี้นะ เห็นไหมมันมองหน้า ดูมันก็เดินโชว์คนนั้นน่ะ ดูมันก็เดินมาโชว์ให้ถ่ายรูป ดูเอ๊ะ เขาบอกห้ามเคาะกระจก ดูมันจะเดินวนให้เราถ่ายรูปเห็นไหม ไม่นะไม่นะ เดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้ว มาเร็วมา ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวเมีย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ มันมาอีกแล้วเห็นไหมรอบที่3แล้วนะ อ๋อนอนแล้ว ได้ที่แล้วมั้ง นอนทับฉี่ตัวเอง
เมื่อยแล้วเมื่อย
ไปกินน้ำครับเดี๋ยวมาครับ
เร็วเอาไปให้กันเองนะอย่าเข้าไปใกล้เยอะจับ
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
พ่อเลยครับ พ่อถ่ายรูปอยู่
เรียนเข้าไปหรอก
หน้าไปหาพ่อเลยกินหน้าหาพ่อเลย
ไม่เชื่อหันมา
ครับ
มาแล้วครับลูก
อยากฟังเสียง
อยากฟังครับจัดการเลยกล่าวว่า กล่าวไม่โกรธครับ ไม่ชอบ ยินยัง